โอเค สวัสดีครับนักศึกษาแพทย์ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการวัดความดันตานะครับ ลูกตาของคนเราเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นลูกโป่งที่บรรจุด้วยน้ำอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นก็คือถ้าหากว่าน้ำมี ปริมาตรมาก แต่ลูกตาของเรามันเป็น rigidity หมายถึงว่ามันไม่สามารถที่จะโป่งออกมาได้มากถึงมากมาย ถ้าหากว่าความดัน น้ำที่อยู่ในลูกตามีมากเกินไป ก็จะทำให้ความดันตาสูง ก็เหมือนกับเรา เติมลมรถจักรยานยนต์ถูกไหมครับ ถ้าหลังเราสูบลมเข้าไปมาก ลูกตาก็จะโป่งแข็งตึง ตาก็เหมือนกันนะครับถ้าเรามีน้ำอยู่ข้างในมาก ลูกตาก็จะแข็งมาก ก็จะเป็นทำให้เกิดโรคต้อหินได้นะครับ สมัยก่อนที่ยังไม่มีเครื่องมือวัดความดันตา หมอก็อาศัยการคลำตาคนไข้ ถ้าหากว่าลูกตา โป่งตึงมาก ตาก็จะเหมือนแข็งเหมือนหิน เขาเลยเรียกโรคที่มีความดันตาสูงว่าโรคต้อหิน นะครับ ไม่ใช่แปลว่ามีก้อนหินอยู่ในตาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าความดันตามันสูงมาก เครื่องปัจจุบันก็คือเขาก็มีเครื่องมือคิดค้นในการวัดความดันตามานะครับ มีหลายอย่างมากนะครับ แม้กระทั่ง ปัจจุบันนี้นี่นะ สัตวแพทย์นะครับ คือคนเราปัจจุบันก็คือเราเลี้ยงสุนัขเหมือนกับเป็นญาติเป็นเพื่อนของเรา เพราะฉะนั้นสุนัข ก็จะเสียชีวิตช้าลงจนกระทั่งสุนัขแก่ก็จะมีต้อกระจก มีต้อหินเหมือนกับคนเลย เครื่องมือวัดความดันตาของสุนัขก็คล้ายๆกับของคนเลย เพียงแต่ว่า เครื่องมือ บางอย่าง ถ้าคุณจบแล้วคุณไปอยู่ในโรงพยาบาลที่ห่างไกลไม่มีจักษุแพทย์ คุณอาจจะใช้เครื่องมือที่พูดง่ายๆคือโบราณหน่อยราคาถูก ซึ่ง โรงพยาบาลอำเภอก็ ผมเคยอยู่โรงพยาบาลละงู ผมก็เคยมีเคสเป็นแม่ของเจ้าหน้าที่พยาบาลป่วยด้วย ต้อหิน คนไข้ก็มีอาการปวดตามากคลื่นไส้อาเจียน พยาบาลมารายงานผม ความดันโลหิตสูงค่ะหมอ ก็คนไข้ที่ปวดมาก เขาก็ ทุรนทุรายอยู่ไม่นิ่งอ่ะพวกนี้เวลาวัดความดันโลหิตก็ความดันโลหิตสูง แต่ว่า เอ๊ะ คนไข้บอกว่าตามัวด้วยนี่ ผมก็ไปตรวจวัดความดันตาดู อ้าว ความดันตาสูง คือตอนที่ไปวัดเนี่ย ผมต้องไปรื้อเครื่องมือมา เครื่องมือนี้คือเครื่องมือวัดความดันตาเขาเรียก shiotz tonometer ซึ่งโรงพยาบาลอำเภอทุกแห่งเนี่ยมีเป็นมาตรฐานว่าต้องมี พูดง่ายๆคือไปรื้อมาใช้เป็นครั้งแรกในรอบ1 ปีเพิ่งมีคนไข้คนแรก เรียกว่า shiotz tonometer shiotz ก็ชื่อคนอีกแหละครับนะครับ หลักการของมันก็คือมัน อาศัยน้ำหนักของแท่งเหล็กกดลงไปที่ลูกตาแล้วก็มีตาชั่งพูดง่ายคือมันเหมือนกับตาชั่งชนิดหนึ่ง เหมือนกับตาชั่งชั่งหมูพูดง่ายๆ ตาชั่งของ ตาชั่งก็ต้องมีเข็มชี้ที่ตาชั่งถูกไหมครับ ถ้าเข็มกระดิกไปที่เลขเท่าไหร่มันก็จะ ไปแปลผลว่ามีความดันตากี่มิลลิเมตรประหลอดพูดง่ายๆก็เหมือนกับความดันโลหิตมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรประหลอดปกติความดันตาของคนเราจะอยู่ที่16มิลลิเมตรประหลอด มีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานได้2มิลลิเมตรประหลอด2 SD ก็คือ4มิลลิเมตรประหลอดเท่ากับว่าความดันตาของคนมีได้ตั้งแต่สูงสุด20ต่ำสุดคือ12มิลลิเมตรประหลอดนะครับ Schiotz tonometer จะประกอบด้วยอันที่1ส่วนที่เป็นมือจับ ตรงนี้เขาจะเรียก foot plate foot ที่แปลว่าตีนนะครับแปลว่าเท้า แล้วอันนี้ก็เป็นสเกลชี้ แท่งเหล็กนี้ก็เป็นที่วางน้ำหนัก Schiotz มีหลายยี่ห้อนะครับ ส่วนมากแล้วไซส์มันจะใกล้ๆเคียงกัน ใกล้เคียงแต่หมายความว่าไม่เท่ากันเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้น คุณหยิบเอายี่ห้อหนึ่งแล้วไปใส่กับยี่ห้อหนึ่ง มันอาจจะใส่ได้แต่ไม่มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นก็คือไม่แนะนำให้เปลี่ยนสลับกันเองนะครับ เวลาหยิบออกมามันจะ จากกล่อง มันก็จะมีส่วนประกอบอยู่2นี้ อันนี้ก็คือที่จับและอันนี้เรียก foot plate นะครับ เวลาจะประกอบเครื่องมือ เราก็หยิบ ตัวอันนี้ก็เรียก plunger หรือไส้ใน หยิบออกมาแล้วก็หมุนตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆหมวกทรงเม็กซิกัน ถอดได้ สอด plunger เข้าทางใต้ของรู foot plate สอดเข้าไป แล้วก็ไอ้หมวกเม็กซิกันอันเดิมมา ใส่เข้าไปในรูตรงกลาง แล้วก็จัดการหมุนเกลียวของมัน พอหมุนเกลียวเข้ามันได้ plunger ก็จะติดอยู่แล้วไม่หลุดมาแล้ว ถ้าคุณดูดีๆตรงนี้ก็คือมันจะมีเหมือนกับเป็นเดือยเป็น plunger ยื่นลงมา plunger ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เช็คดูว่า เห็นไหมถ้าเรากด plunger เข็มก็จะชี้ กระดิกได้ ก็จะเป็นตัวบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเข็มชี้ที่เลขเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะแปลเป็นหน่วยมิลลิเมตรประหลอด เราจะเช็ค ว่าเราประกอบถูกไหม มันจะมีตัวนี้ให้วาง ตัวนี้จะเป็นลักษณะเหมือนกับ cornea คนไข้ก็คือเป็นทรงเหมือนกับ เลนส์นูน เวลาเช็คก็เอาไปวางบน ตัวเช็ค พอวางปุ๊บ สเกลที่ตีจะอยู่ที่เลข0พอดี เห็นไหมสเกลชี้ที่เลข0ช่วยซูมให้เห็นสเกลด้วย เห็นไหมเข็มจะชี้ที่เลข0พอดี เห็นไหมโอเคเข็มชี้ที่เลข0ถ้าเข็มชี้ที่เลข0แสดงว่าโอเคใช้ได้แล้ว น้ำหนักเริ่มต้นจะอยู่ที่ 5.5 กรัม มันจะมีน้ำหนักขนาด 7.5 กรัม 7.5 กรัมให้ใส่เพิ่มได้ ถ้าสมมติความดันตาสูงมากน้ำหนัก 5.5 กรัมไม่เพียงพอก็ค่อยใส่เพิ่ม เราจะเริ่มด้วย 5.5 ก่อนนะครับ วิธีการตรวจเราจะให้คนไข้นอนหงาย พูดง่ายๆคือ foot plate นี้ต้องวางไปที่ cornea ของคนไข้ แต่คนไข้จะเจ็บถูกไหม cornea ของคนเรานี่ถ้ามีอะไรไปโดนมันจะเจ็บเพราะฉะนั้นเราจะใช้ยาชา หยอดเข้าไปที่ตาก่อน ยาชา จะชื่อเตตาเคน 0.5% เวลาหยิบมาดูว่ายาหมดอายุยัง นะครับ ถ้ายังไม่หมดอายุ หยิบยาชามา หยอดเข้าที่ตาคนไข้1หยด ต่อ1ข้าง เวลาวัดก็วัดทีละตาเหมือนเดิม ขวาหรือซ้ายก็ตามสบาย จะวัดข้างไหนก่อน เนื่องจากว่าเครื่องมือของเราเนี่ยเดี๋ยวเราไปแตะที่ตาคนไข้ซึ่งอาจจะมีเชื้อโรคได้อย่างโควิด -19 เขาบอกมีเชื้ออยู่ในน้ำตาได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดการ disinfected ก่อน ก็คือสำลีชุบแอลกอฮอล์ เช็ดเข้าไป เช็คแล้วนะเมื่อกี้ผมวางตรงนี้แล้วว่ามันที่ศูนย์นะ ประกอบเครื่องมือถูกต้องเช็ดแอลกอฮอล์เสร็จแล้วรอ สัก10วินาทีรอให้แอลกอฮอล์แห้ง พอแอลกอฮอล์แห้งเราก็จะ วางไปที่ cornea คนไข้เวลาวางที่ cornea ก็คือคนไข้ก็ต้องนอนหงายถูกไหม เพื่อให้เข็มเนี่ย เพื่อให้ plunger ตรงนี้ตกไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกในแนวตั้งฉาก คนไข้ก็ต้อง ลืมตากว้างๆพยายามให้ไอริสอยู่ในแนวขนานกับพื้นโลกเพื่อให้ cornea กับ plunger เนี่ยตกเข้าไปตั้งฉากกันพอดี คนไข้ก็ต้องลืมตานะครับไม่ต้องตกใจ ลืมตากว้างๆใส่ยาชาให้แล้วไม่เจ็บถ้าคนไข้บีบตาให้เอามือ ช่วยเปิดตาคนไข้ ถ่างตาพูดได้ง่าย ตอนนี้ถ้าสมมุติเป็นคนไข้ผมก็ต้อง ควรจะใส่ถุงมือ หรือถ้าไม่ใส่ผมก็ต้องจับตรงนี้มันอาจจะมีน้ำตาคนไข้เสร็จแล้วผมก็ต้องรีบเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนที่จะมาสัมผัสผมไม่งั้นเดี๋ยวผมก็ติดโควิด วัดสมมติตาซ้ายผมวัดตาซ้ายก่อนนะ ผมก็จะหันสเกลก็หาทางด้านตัวผม พอถ้าหันผมอย่างนี้ผมจะไม่เห็นสเกลว่าผม ตาชั่ง อ่านเลขเท่าไหร่ผมต้องหันสเกลมาทางด้านนี้ ผมก็จะจับเอานิ้ว โป้งกับนิ้วชี้จับที่ตรงตัว footplate ตรงนี้ ถ้าคนไข้ไม่ยอม กลัว ก็ต้อง reassure คนไข้ไม่เจ็บนะครับลืมตาสองข้างมองตรงมาข้างหน้า อาจจะใช้วิธียืนขึ้นป้า มองที่ปากผมนี้ หรือว่าถ้าคนไข้ยังกลัวอยู่ป้ายกมือขึ้นมา ป้าดูมือตัวเองดูนิ้วเอาไว้ ดูนิ้วตัวเองไว้นะ เราก็จะเอานิ้ววางไปที่ตาคนไข้ วางนะสมมุติว่าวางไปแล้ว วางก็คือให้ footplate อยู่ที่ ตรงกลาง cornea แล้วก็เราก็มาดูสเกลชี้ อันนี้เป็นหุ่นเพราะฉะนั้นสเกลมันบอกไม่ได้แน่นอน ถ้าสมมติสเกลชี้ที่เลข สมมตินะชี้ที่เลข5เราก็จะไปเปิดตาราง มันก็จะมีตาราง จะเป็นมาตรฐานเลยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ใช้ตารางเดียวกัน ตารางอันนี้ก็จะมีบอกว่าถ้าน้ำหนัก 5.5 กรัมเข็มชี้ที่เลข 5 ความดันลูกตาคือ นี่ 5.0 ชี้ที่เลข 5 ความดันตาคือ 17.3 ซึ่งไอ้ตัวเลขนี้ไม่ต้องท่องก็ได้เพราะว่า มันเยอะมาก เรา ไปเปิดตารางเอา 5.5 สมมติ คือเนื่องจากว่าเข็มนี่นะมันจะมีเลข 5 6 7 เพราะถ้าสมมติเข็มอยู่ที่ตรงระหว่างขีดที่ 5 กับขีดที่ 6 ก็คือ 5.5 5.5 ด้วยน้ำหนัก 5.5 กรัม ก็คือ 16.9 มิลลิเมตรประหลอด คราวนี้คุณจะเห็นว่า ด้วยน้ำหนัก 5.5 กรัม ถ้าเข็ม ชี้ใกล้เลข0ความดันลูกตาจะสูงกว่าค่าปกติถูกไหม อันเนี้ยอย่างเช่นถ้าเข็มชี้ที่เลข1ความดันลูกตาคือ 34.5 ถ้าหากว่าเข็มชี้ ไปทางเลข มาก ความดันลูกตาก็จะต่ำ ถ้าเข็มชี้ไปทางใกล้ศูนย์ความดันลูกตาก็จะสูง ซึ่ง ความดันลูกตาที่สูงก็คือเป็นค่าที่ abnormal เราควรที่จะ recheck ดูว่าเอ้ยมัน abnormal จริงไหม ถ้าเข็มชี้ต่ำกว่าเลข3เราควรที่จะ เพิ่มน้ำหนัก อันนี้มันจะเป็นน้ำหนักเขาเขียนว่า 7.5 กรัม เราก็จะใส่เพิ่มลงไป สมมติเมื่อกี้ ใส่ น้ำหนัก 5.5 เข็มชี้ที่ เลข 1 คือ 34.5 มิลลิเมตรประหลอด เราเพิ่มน้ำหนักไปเป็น 5.5 นี่ พอเพิ่มน้ำหนัก 5.5 เราก็จะวัดซ้ำอีกทีหนึ่ง เวลาวัดก็เหมือนเดิม วางไปที่คอเนียคนไข้เปิดตากว้างๆวางลงไปเข็มชี้ที่เลขเท่าไหร่ สมมติเมื่อกี้เข็มชี้ที่เลข1ใช่ไหมตอนนี้มันชี้มาที่เลข4เราก็มาเปิดตารางดูใหม่ 4 เข็มชี้ที่เลข4คราวนี้เรามาดูที่ช่องน้ำหนัก 7.5 เท่ากับความดัน 30.4 ก็โอเค เทียบ2ครั้งแล้ว วัด2ครั้งแล้ว ความดันตาสูงจริงนะครับ30กว่า อย่างนี้ แสดงว่าความดันตาสูง คราวนี้ถ้าสมมติเป็นคนไข้อีกคนนึง ใส่ 5.5 เข้าไปแล้วเข็มชี้ที่เลข0เลยครับ ไม่กระดิกกระเดี้ยอะไรชี้ที่0ความดันตาโอ้ยมัน40กว่า มันสูงมากเนี่ย หรือมันอาจจะเกิน40ก็ได้เพราะว่าเกิน40เข้าไปเข็มมันจะชี้ที่เลข0ตลอดแล้วครับ ก็ใส่ 7.5 ไป สมมติใส่ 7.5 ไปเข็มยังอยู่ที่เลข 0.5 อยู่เลยเอ้ย เข็มชี้ต่ำกว่า3เราต้องเพิ่มน้ำหนัก เอา 7.5 ยังไม่พอ เอาไปอีก น้ำหนัก10ครับ10กรัมถอดน้ำหนัก 7.5 ออกก่อนนะครับ ใส่ น้ำหนัก10เข้าไป ใส่10เข้าไป แล้วไปวางที่ตาคนไข้อีกทีหนึ่ง ได้สเกลเท่าไหร่ก็ เวลาวางนี่วางเสร็จแล้วรอให้เข็มมันคือบางทีคนไข้เขาเรียกว่า อยู่ไม่นิ่งนะถ้าคนไข้อยู่ไม่นิ่งเนี่ยเข็มมันจะยังเขาเรียกว่า แกว่งไปแกว่งมา เราบอกให้คนไข้อยู่นิ่งๆมือเราก็ต้องอยู่นิ่งด้วยนะ ถ้ามือเราแกว่งไปแกว่งมาเข็มมันก็ไม่นิ่งสักทีถ้าเมื่อไหร่ที่เรานิ่งทั้งเราและคนไข้เข็มก็จะอยู่นิ่งเราก็จะอ่านค่า ถ้า10เราก็มาดูช่องนี้ช่องที่10มิลลิเมตรประหลอด อย่างเช่นถ้าสมมติเข็มชี้ที่เลข4 10มิลลิเมตรประหลอดคือ40โอเคนะ มีบางรุ่น ที่เป็นรุ่น shiotz รุ่น high พิเศษเขาจะมีน้ำหนักถึง15กรัมมาให้ด้วยแต่ว่า15กรัมนี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอแล้วครับเพราะว่าความดันตาที่สูงมากๆนี่คนไข้ปวดมากครับคนไข้ทนไม่ไหวหรอกรีบมาหาหมอแน่นอนแล้วก็ถ้าความดันตาสูงมาก สูงเกิน diastolic blood pressure คุณคิดว่าเลือดจะไหลเข้ามาในตาได้ไหม ความดันข้างหนึ่งในตา สูงมากกว่าความดันเลือด เลือดไม่มีทางไหลเข้าไปในตาได้คนไข้ตาบอดแน่นอนครับ no PL แน่นอนคนไข้คงไม่รอให้ถึงขั้นขนาด no PL แล้วก็มาหาหมอหรอก นะครับ โอเคถ้าคุณใช้ shiotz วัดตาข้างหนึ่งเสร็จแล้วคุณวัดสองข้างนะครับวัด shiotz วัดสองข้าง ใช้เสร็จแล้ว คุณ วัดแล้วนะวัดแล้วสองข้าง จบ คุณก็เช็ดแอลกอฮอล์อีกทีหนึ่ง เช็ดแอลกอฮอล์เพื่อที่จะ ฆ่าโควิด เช็ดเสร็จคุณก็ต้อง ถอดมันด้วย เพราะถ้าคุณไม่ถอด มันเหมือนกับคุณเคย เห็นถ่านไฟฉายคาไว้ในไฟฉายเก็บเอาไว้เป็นเดือนจนกระทั่งไฟฉายมัน มีสนิมถอดไม่ออกเรียบร้อยเลยครับทิ้งอันนี้ก็เหมือนกัน shiotz ใช้เสร็จแล้วคุณก็ต้องถอดการถอดก็คือหมุนเกลียวตรงนี้ หมุนเสร็จ มันก็จะอ้าวหลุด มันก็จะแยก หัวเม็กซิกันหมวกเม็กซิกัน plunger แยกกันได้ เช็ดแอลกอฮอล์อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็ไอ้หมวกเม็กซิกันอันนี้เนี่ยนะเอามาสวมกับ plunger ได้แล้วก็หมุนมันจะไม่หล่นละ โอเคนะ ก็มาวาง เช็ดแอลกอฮอล์ รอให้แห้งก่อน อ้อ มีอีกอันหนึ่งอันนี้แค่แปรงล้างขวดถูกไหมครับ แปรงล้างขวดอันนี้ไว้สำหรับทำความสะอาด ไส้ในตรงนี้ ก็คือเช็ดทำความสะอาด ถ้าสมมติคุณกลัวโควิดมาก คุณสามารถเอาวันนี้ไปนึ่ง ไปอบแก๊ส ฆ่าเชื้อได้ เพราะมันเป็นโลหะ คุณจะไปแช่ไฮเตอร์โซเดียมไฮโปคลอไรต์ก็ได้ มันก็ฆ่าเชื้อได้ โอเคนะ ถ้าสมมติไม่มีอีก ไฟแช็กครับ ไฟแช็กเผาไฟ ลนไปเลย แต่ว่า เวลาลนไฟก็ระวังมือหน่อยนะครับ มันเป็นโลหะมันร้อน <laughs> มันจะทำให้มือพองได้นะครับ สรุปก็คือความดัน ของตานะครับ มีหน่วย 16 มิลลิเมตรประหลอด บวกลบได้ 4 ก็คือ normal คือ 12 จนถึง 20 นะครับ เวลาวัดด้วย shiotz เราจะต้องใส่ยาชา เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่ ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็ทำความ ให้คนไข้รู้สึกไม่สบายตา นะครับ ถ้าเป็นความดันเครื่องมือวัดความดันตาแบบอื่นเขาอาจจะไม่ต้องหยอดยาชาก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็น shiotz ราคาถูกมีในโรงพยาบาลทุกแห่ง คุณสามารถที่จะใช้ได้เลย ไม่ต้องส่งคนไข้มาวัดความดันตาที่โรงพยาบาลอื่น ใช้เสร็จแล้วเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ หยอดยาชาให้คนไข้นอนราบ ไม่หนุนหมอน ให้ cornea ตั้งฉาก ไอริสขนานกับพื้น ใส่ตุ้มน้ำหนัก 5.5 แล้วก็ อันนี้เป็นรูปนะครับ ที่ผม เป็นไดอะแกรมให้ดู ให้ว่าเห็นไหมว่า cornea มันจะตกไปที่ตั้งฉากไปที่ puncture ตั้งฉากกัน กดลงไปที่ cornea นะครับ ถ้าเข็มชี้ที่ 1 2 3 ให้คุณเพิ่มน้ำหนัก จากเดิมใส่ 5.5 เพิ่มเป็น 7.5 แล้วก็ตาราง อันนี้คือตาราง ตารางไม่ต้องจำก็ได้ครับ เพราะว่ามันมีมาพร้อมกับเครื่องแล้ว การวัดความดันตา อ้ออย่าลืม เวลาวัดความดันตาเสร็จนี่นะครับ เนื่องจากว่าเวลาวัดความดันตาเราโดนไปที่ cornea คนไข้มีโอกาสที่จะเกิด cornea ถลอก abrasion เราก็ควรที่จะหยอด antibiotic หยอดยา antibiotic ใส่ตาคนไข้หน่อยเพื่อที่จะป้องกันไม่ infection จาก ที่เราวัด shiotz tonometer หยิบยาชามาก็ดูก่อนนะ ว่าอันนี้มันคือยาชาหรือมันคือ antibiotic เพราะถ้าหยอดไม่หยอดยาชาคุณไม่มีทางที่จะตรวจ shiotz ได้นะครับ เสร็จแล้วก็หยอด antibiotic เข้าที่ตา สรุปจบ วัดความดันตา ได้แล้ว อันนี้ เครื่องมือวัดความดันตาของสัตวแพทย์ สำหรับวัด ความดันตาหมาก็มีนะครับ สุนัขก็เป็นต้อหินได้ นะครับ ที่โรงพยาบาลสัตว์แถวๆนี้ค่าวัดความดันตาสุนัข ครั้งละ500 บาท 500 บาท สุนัขไม่มีบัตรทองไม่มี30 บาทรักษาทุกโรคค่ารักษาอาจจะแพงหน่อย นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอพักครึ่งอีก แล้วก็เดี๋ยวจะมาต่อเรื่องการใช้ ophthalmoscope นะครับ